พวกเรากำลังนั่งรถไปกันที่ปวนโตนาโปสนะคะ เพื่อที่จะต่อรถไปที่ Pto Misahualli
เก่งมาก
เป็นหมู่บ้านที่อยู่ในเขตแถบป่าอเมซอนแล้วนะคะทรายก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่ามันเป็นยังไง กำลังรอรถเที่ยวถัดไปอยู่ค่ะ โอ้ย ไม่ไหว คันเมื่อกี้โคตรเมารถเลยทุกคน คือขับแบบ ด้วยความที่ทางมันเป็นแบบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเยอะแยะเนาะ แล้วก็ เป็นคนเมารถง่ายอยู่แล้วอะ จะอ้วก <laughs> พยายามอดทน อีก ต่ออีกเที่ยวนึงก็น่าจะถึงแล้วค่ะ ไม่น่าจะเกินครึ่งชั่วโมงอ่ะ ก็ สู้ต่อไป พวกเราอยู่มิซาวายี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และที่นี่ก็คือเสาร์อาทิตย์ดูคึกคักมากเลย มีคนมาเล่นนงเล่นน้ำด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะทำการพักผ่อนชิลๆ เสร็จแล้วพรุ่งนี้เนี่ยเราอาจจะมีไปทัวร์ค่ะ เป็นทัวร์หมู่บ้านใช่ไหมเจ้าเวีย เป็นทัวร์ที่ไปโชว์วิถีชีวิตชาวบ้านของป่าอเมซอนค่ะ คืออเมซอนเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่มากเนาะ แล้วก็มีหลายประเทศมากนะคะ ไม่ใช่อยู่แค่ที่ Ecuador ที่เดียวนะคะ แต่ว่าที่นี่เขาก็จะมีทัวร์พาไปชมหมู่บ้านเป็น community ของที่นี่นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าพรุ่งนี้จะได้ไปไหมเป็นยังไงบ้างนะคะ รอดูกัน เช้าแล้วจ้า วันนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าเราจะไปทำอะไรนะคะ เผื่อหาทัวร์ถูกๆเนาะ เรามันนักท่องเที่ยวมีตังค์น้อย เป็นการทำหน้าบอกบุญไม่รับนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ย เอ่อ เมื่อวานสิ เออ เมื่อวานเราจองทัวร์เหมือนคุยกันกับคนที่เป็นไกด์เหมือนกับ เขาจะพาเราไปเป็นเหมือนนายหน้าขายทัวร์ประมาณเนี้ย แล้วทีเนี้ยเขาบอกให้เรามาประมาณเก้าโมงครึ่ง แต่ว่าเรามาประมาณเก้าโมงครึ่งแล้วเขาไม่เห็น คือเราหาเขาไม่เจอ เพราะฉะนั้นเราก็เลยคุยกับคนใหม่ พอคุยกับคนใหม่กำลังจะเสร็จปุ๊บ ก็ นายหน้าคนนั้นก็โผล่มา ก็เลยทำหน้าบอกบุญไม่รับ คือแบบเหมือนโดนแย่งลูกค้ากันไปนะคะ ที่นี่เนี่ยเขาจะมีการขายทัวร์ที่จะไปดูหมู่บ้านเป็น community ของเอ่อป่าอเมซอนเนี่ย เอ่อเป็นล่ำเป็นสันเลย บางทีก็วิ่งตามรถเลยนะคะ คือเหมือนกับเขาก็อยากขายให้ได้อะเนาะ แล้วทีนี้เนี่ย เราก็เลยได้ปกติแล้วราคาเนี่ยประมาณ เอ่อ สองคนก็อยู่ราวๆสามสิบดอลลาร์ แต่เนี่ยเราได้ในราคาสองคนสิบห้าดอลลาร์ เจ้าเวียดีใจมาก ที่แรกทรายจะต่อเหลือสิบดอลลาร์เขาไม่ให้นะคะ เอ่อ จะต่อสิบสองเขาก็ไม่ให้ แล้วจาเวียก็เลยว่า เออ สิบห้าก็ได้ว่าไหนๆก็มาถึงนี่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลงเรือกันไปที่หมู่บ้านเป็น community ของป่าอเมซอนนะคะ อืม เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไง Look, they go to talk together แล้วจาเวีย look เอ้ย ขอโทษนะ แย่งลูกค้า ขอโทษนะ น้ำแรงมากเลยค่ะ คือแบบ ดูไปยากอะ <laughs> ต้องจ่ายคนละสองดอลลาร์นะคะ เพื่อที่จะเข้า community นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะว่าเป็นไง
Nosotros a esta piedra lo conocemos como Yachak Rumi, que significa, como ven, es una roca grande, pues se demoró el tiempo de seis a siete meses. Todo esto es el
นี่มีการ paint หน้าให้ด้วยนะคะ
cuerpo. Un poquito más acá.
How to say what's your name เจ้าเนี่ย
Carol, ¿te fuiste atrás?
โกโมเตยามะ
Shan.
ชัน
Aquí tenemos otra figurita.
อ่าชัน
Esta es su vestido, la
¿Y usted?
อ่า ตริ น
carita, baja la manito,
Ah,
อ่า
la rodilla y termina aquí. Es la figura de la mujer
¿y de dónde es?
อ่าไทแลนเดีย
indígena o la mujer.
มูโชกาชิ บอกว่าก้อนหินก้อนนี้นะคะ มีรูปสัตว์เยอะแยะมากค่ะ แล้วก็สามารถขึ้นไปดูวิวจากข้างบนได้ เจ้าเวีย say hi หน่อยเร็ว <laughs>
Son tres, ¿no? Solo el que se va a mover es este de aquí. ¿Ya? Sí, está muy bien.
อ่ะสิ
Exacto.
<laughs> ผูกดีๆอ้อ
A la envoltura, en nuestro idioma, esto lo dejamos fermentar durante tres días. Y vamos a proceder a lo que es la danza.
อีแจกอาวุธค่ะไหนโชว์หน่อย
That's the way you have to dance.
อ่า
<laughs> Trin is not Thai dance.
อันนี้เป็นลูกที่เขาเอามาเพ้นหน้าเรานะคะ น่าจะมีสีข้างในแบบนี้
Agua, chocolate.
และนี่คือต้นของมันนะคะ ไม่ใหญ่มากประมาณนี้เองค่ะ ลูกของมันก็แดงๆดำๆประมาณนี้แหละจ้ะ น่าจะใช้ได้หมดเลย เออ ต้นไม่ใหญ่ดีอ่ะ เอาไปปลูกที่ไทยดีไหม ได้ได้เมล็ดของมันมาแล้วนะคะ เดี๋ยวอาจจะเอาไปทำบอนไซที่ไทยเนาะ ไม่รู้จะได้ลูกหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเดี๋ยวลองเอาไปปลูกกันค่ะ <laughs>